นี่ก็เป็นหอมนะคะ คุณแม่ปลูกเอาไว้นะคะ เพื่อนจ๋านี่ อันนี้เป็นหอมของไทยนะคะ
มันบ่งามดอก บ่มียา
หอมไทยแม่ปลูกตามธรรมชาติไม่ได้ฉีดยานะคะ
บ่มียา มีหยัง บ่มีฝุ่นเลยล่ะ
แล้วทีนี้อันนี้ก็เป็นหอมอินเดียค่ะ ยังไม่ลงหัวดีนะคะนะ
<laughs>
คุณแม่บอกว่าวันหน้าจะปลูกหอมอินเดียดีกว่า มันต้นใหญ่ดีดูสิ นี่ค่ะ
ดอกพร้อมกันเนี่ย
ใบก็ใหญ่ครับ ใบเดียวเต็มปากเลยนะคะ แต่ของหอมไทยดูสิพี่น้อง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ว่านะ คือเขาก็มีคุณประโยชน์ต่างกันนะ บางคนก็จะบอกว่าหอมไทยเขาจะมีประโยชน์มากกว่านะจ๊ะ มีอะไรเขาเรียกอะไรนะ สรรพคุณในด้านการเป็นยามากกว่า อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ อ่านหนังสือมาอีกทีหนึ่งค่ะ คุณแม่ท่านปลูกแล้วก็อันนี้ท่านเก็บมา ข้อยก็จะขอแบ่งสักครึ่งหนึ่งนะคะนะ <laughs> ไม่ถึงครึ่งหรอกพูดเล่น เอาไปพอกินค่ะ อันนี้เรายังกินต้นเขาได้นะ เป็นหอมสดได้นะเพื่อน เอาไปทำเป็นหอมดองก็แซ่บหลายเด้อ เอาไปคั้นส้มได้ไหมเนาะ เอาไปคั้น
นี่เอาไปคั้นส้มรสได้เนี่ย
เอาไปคั้นส้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสะเดานะ เพื่อนบ้านเก็บมาให้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะบานแล้วนะ ซิมไปแม่ อันนี้แซ่บบ่ ขมบ่
มันให้ชิม
อันสะเดาจ้ะ สะเดา สะเดาบานๆ มันจะบานหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเขาเพิ่งเก็บมาจ้ะ เก็บมาเพิ่นก็ลวกเลย
อันที่แกงหนัก
อันนี้ก็เป็นส้มตำนะคะ มื้อเที่ยงของคุณแม่ อันนี้ก็เป็นขนม อุ้ยแม่เบิ่ง อันนี้เจ้าล้างเอาตินี่หอม โอ้ย เห็น
ล้างแล้วอันนี้
ล้างจังใดเบิ่งดำปื้อๆอยู่นี่
อ๋อ มันก็ธรรมดามีแน่เนาะ
เบิ่ง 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 นี่มีคนแอบมอง <laughs> แม่เบิ่งเลียปากแผลบๆ อันบางหันแม่ข่อยเอาข้าวให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นก็สิใส่อันปลาไปจักหน่อย แต่มันบ่เห็นเนื้อปลา มันบ่กินเด้พี่น้อง มันฮ้อง เห็นข่อยมา มันเอิ้น วัน วัน <laughs> วัน มันยืนแนมหน้าข่อย ข่อยก็เลยเอาน้ำปลาร้าจากในหม้อไปเทใส่ข้าวให้เขา แล้วก็ใส่เนื้อปลาไปหน่อยนึง
สะเดาบ่ขมหลาย
ย่างกลับมาเห็นแต่เลียปากแผลบๆ
กินมา
แซ่บบ่สอง
สะเดาบ่ขมหลาย
เลียปาก เลียปาก สะเดาบ่ขมหลายแม่ว่า นี่จ้ะ ข่อยสิแบ่งไปกินอยู่บ้านอยู่ เพราะว่าเพิ่นให้มาหลายมัดอยู่จ้ะ ผักกินกันไม่หวาดไม่ไหว
มัดเองนั่นแหละ
อันจริงๆ ถ้าเฮาหม่องที่ข่อยไปเช่าอยู่กับเนื้อที่บริเวณหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าข่อย
อันนี้แนวตัวนี้
ข่อยบ่มีปัญญา อันนี้บ่มีปัญญา
อันนี้ไว้แนว
ไถ โอ้ย แนวอีหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย สิไปเอาแนวเฮ็ดหยัง เอาแนวใหม่พุ้น
ว้า กันแนวนี้แหละ
หอมธรรมดากะดอนี่ เอาใส่กะได้ตัวแนว หัวใหญ่กว่านี้ยังได้เลย
แม่น หอมไม่ได้น้อย
สิบ่ให้กินสติฮะนี่เอา
หอมบ้าน
ฮะ สิไว้อันแนวที่บ่ให้กินแม่นบ่นี่
กินเอามื้อนี้ไปกิน
โอ้โห บ่กินก็ได้วะ นี่ ตอนนี้หอมกำลังเยอะนะเพื่อน
นี่หมูให้กินเนี่ย ขั้นสมมุติเนี่ย
อยู่ที่หนองหงส์นะ อันนี้เขาให้กินอันนี้นะ คุณแม่ให้กินอันนี้ นี่หัวเล็กๆนี่ แต่ลูกอยากกินอันนี้หัวใหญ่ๆ <laughs> เพิ่นสิไปเฮ็ดแนวเพิ่นนะ
แนวตัว
แต่นี่อยู่หนองหงส์นะเพื่อน หอมนะ 3 โล 100 นะจ๊ะ บางทีก็ 4 โลนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าหัวมันใหญ่หรือว่าหัวมันเล็ก
โอ้ หมู 4 โล 100 น่ะ มันมีแต่ไม้อันยาดอก ต้นมันแห้ง
แต่ถ้าไปซื้อ ค่อยวันนั้นค่อยไปที่ตลาดหนองหงส์นะ ตลาดนัดนะ 3 โล 100 หัวใหญ่เหมือนกันนะ หัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เราไปเลือกเอาเองได้ แต่ถ้าเกิด
เพิ่นมาให้แม่มาเช้าสองจุก แต่ว่านางงามอยู่ข้างในบ่อยู่เบิ่ง
ค่ะ ถ้าเกิดสั่งในออนไลน์อาจจะเลือกหัวเล็กใหญ่ไม่ได้ แต่ว่าเราไปถึงที่นะเพื่อน เราเลือกหัวใหญ่ได้ เพราะว่าหอมแดงถ้าหัวเขาเล็กมากๆใช่ไหม เวลาเราจะประกอบอาหารนะ มันแกะยากไหม มันเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ ข้อยขี้คร้านแกะ ข้อยบ่มักแกะ ข้อยชอบกิน ข้อยชอบแกะหอม ไอ้หอมอินเดียนี่ใส่จ้ะ แม่ข่อยว่าสิปลูกงวดหน้าเอาหอมอินเดียปลูกคืออยู่ มันแกะง่าย เวลาเฮ็ดอาหารมันสิทำให้อาหารนี่มีรสชาติหวานหอมนะคะนะ ของหอมนะคะ อันนี้ก็เขาก็อร่อย แต่ว่าเขาถ้าหัวเล็กมากก็ขี้คร้านแกะนะ นี่ค่ะ โอ้ย หิวข้าว ไปกินข้าวก่อน
มันแห้งมันถึงบ่นี่เด้อล่ะ